โชว์ที่ 3 เป็นโชว์ของสาวน้อย ที่อายุน้อยที่สุดในบ้านนะครับ เชิญคุณแม่ของน้องจั๊กจั่น V3 ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับคุณแม่ครับ
ค่ะแม่แจ้นะคะเป็นแม่ของน้องจั๊กจั่น V3 ค่ะ
ครับ ทำไมคุณแม่เลือกเพลงอะไรให้น้องจั๊กจั่นครับ
ค่ะ
เห็นเดินเศร้ามาตลอดเสียใจหรืออะไร
<laughs> ลูกเศร้าแต่แม่ชอบเพลงของใหม่เจริญปุระนะคะ
อ๋อเลือกเพลงอะไรครับ
แล้วก็จะ เพลงเสียใจได้ยินไหมคะ
เสียใจได้ยินไหมมีเหตุผลอะไรถึงเลือกเสียใจได้ยินไหม
ค่ะ ค่ะก็
เป็นเพราะว่าน้องจั๊กจั่นขอไปเที่ยวแล้วแม่บอกเสียใจอย่าได้ยินไหมจ๊ะ
ไม่ใช่อารมณ์นั้นค่ะพอดีค่ะจะเป็นคนชอบเพลงของใหม่ตอนนี้ชอบฟังในขณะขับรถก็ฟังไปถ้าเกิดง่วงนอนก็จะบอกว่าจั๊กจั่นจั๊กจั่นร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเขาก็จะร้องเล่นร้องหัวค่ะก็เพลงของใหม่นี่แหละเพราะว่าติดรถประจำเขาก็จะร้องให้เราหายง่วงนอนค่ะทีนี้เขามีแต่ร้องเล่นๆก็เลยอยากให้เขาร้องจริงๆให้ฟังบ้างค่ะ
ไม่ใช่อารมณ์นั้นครับ แล้วตัวเขาชอบเพลงนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า
เขาก็ชอบค่ะเพลงร็อกเขาชอบอยู่ค่ะ
ครับเอา ให้พรนิดได้ไหมฮะ ให้พรจั๊กจั่นนิดนึงเอา
อ๋อค่ะจั๊กจั่นแม่ตั้งใจฟังอยู่นะหวังว่าน้องจั๊กจั่นคงจะร้องให้ดีที่สุดนะคะไม่ร้องเล่นแล้วคราวนี้ร้องจริงเลยค่ะ
ครับคุณแม่แจ้งครับ ขอบคุณครับ และตอนนี้จั๊กจั่นพร้อมนะครับที่จะร้องเพลงให้คุณแม่และทุกๆคนฟังกับบทเพลงที่ชื่อว่าเสียใจได้ยินไหมจั๊กจั่น V3 ครับ
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นหนึ่งชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้น เป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปี่ยมจึงล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็คลายมันคงที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่มันเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
V3 จั๊กจั่นครับ